มีคำถาม
ครับ
ที่ของคุณพี่ภูนศักดิ์นะคะบอกว่าบ้านเนี่ยนะทิศเหนือทำม่านไว้ซ้ายมือหันหน้าออกหน้าบ้านหันม่านน้ำไปอีกทางหนึ่งดีไหมหรือว่าต้องแก้ไขยังไงครับ
ครับ ครับ ม่านน้ำเหรอ
ม่านน้ำก็คือเป็นคล้ายๆน้ำตกอะอาจารย์
อ๋ออยู่ในบ้าน
เขาบอกว่าทำม่านน้ำ
อ่า
ไว้ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
หันออกหน้าบ้าน
หันออกหน้าบ้าน
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ยจะซ้ายจะขวาตรงกลางคือได้หมดขอให้มีน้ำแค่นั้นเองไม่มีเสีย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ไม่มีเสียไม่ต้องตกใจสบายสบาย
ม่านน้ำเป็นคล้ายๆแบบเป็นน้ำตกลงมาเลยอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยควรจะหันเข้ามันจะดีกว่าแต่ไม่ได้สาระสำคัญสำคัญว่าคือข้างหน้ามีน้ำแต่ที่ผิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันไม่ธรรมชาติถ้ามันธรรมชาติก็คือหมายความว่า
ดีกว่า อืม โอ้
เคลื่อนไหวเองได้
มีปลาที่อาจารย์แนะนำ
ใช่ถูกต้องเคลื่อนไหวเองได้แล้วก็มีปลาถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่าถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยมันเหมือนกับ <coughs> กังหันน้ำป่ะ
ค่ะ
ที่อันใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้มันก็มีนะหลักธรรมชาติเลยแต่ว่ามันยังไงมันก็ต้องเสียบไฟอยู่ดี
อ่า
ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เสียบไฟไม่ให้เอาเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นเนี่ยคือถูกหลักถูกต้องเลย
ค่ะ
นะถ้าคุณใส่ปลาลงไปนะมันจะมีอะไรดีๆเยอะมากนะครับ
โอ้จริงอาจารย์อันนี้บอกเลยจริงเนี่ยที่บ้านเพิ่งจะจัดการตามที่อาจารย์บอกรู้สึกว่าเอาตรงๆนะ
เรื่องจริงเรื่องจริงนะ เรื่องจริงนะ สายยัง สายยัง <laughs> ลื่นไหมลื่นไหมลื่นไหม
มันลื่นขึ้นแต่เนี้ยเก็บทรัพย์ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ลื่นขึ้น ใส่ปลา อีกเรื่องหนึ่งมันคนละเรื่องกันเขาเรียกมีตัวช่วยไงตัวช่วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
คุณพงษ์ใส่ปลาไว้ละอาดีเลยใส่ปลาเนี่ยปลาที่ตายยากนะครับ
อ่า ค่ะ
ไม่ใช่ว่านึกถึงปลาช่อนนะ <laughs> เอาปลาหางนกยูงตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ใส่ปลาทองได้ไหมอาจารย์บอกใส่ได้แต่มันโอกาสตายมันก็มีเยอะไงมันต้องใช้ออกซิเจนแต่ปลาหางนกยูงไม่ต้องใช้ออกซิเจน
อ่า ค่ะ
หรือถ้าเป็นปลากัดเนี่ยก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
มีอะไรได้เยอะแยะเลยเลือกเอาได้เลยมันอยู่ที่ของเราอะหน้าบ้านของเราเราจะจัดยังไงคือไม่ผิดเลย
เลือกเอา อ่า เดี๋ยวก็แพร่พันธุ์ไปเองอย่างปลาหางนกยูงอะไรเงี้ยนะอาจารย์
ถูกต้องเลย ถูกต้องแต่ถ้าปลาหางนกยูงนั้นมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าให้อาหารมันไม่ตรงเต็มที่นะมันเกิดลูกมามันกินหมดเลยนะ
โอ้เหรออาจารย์
เรื่องจริงเลยเรื่องจริงเลยมันกินลูกมันเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นคนเราหิวไง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้รู้เลยอะไรคืออะไรกินไว้ก่อนเลย
งั้นดังนั้นเราควรจะต้องให้อาหาร
ให้อาหารให้มันเต็มที่
ก็เหมือนกับว่าเราเหมือนกับเอาเราเป็นบรรทัดฐานแหละ
อ๋อใช่
นะคะถ้าเกิดว่าเราหิวเนี่ยเราทำยังไงนะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องเลยครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะสำหรับใครที่ติดตามรายการของอาจารย์อยู่ค่ะจะโทรมานะคะก็โทรมาได้เลยนะคะพูดคุยสดๆกับอาจารย์เลยนะคะ
ครับ
095-659-1654 นะคะจะมีเบอร์เปิดให้เห็นนะคะจดเอาไว้ก็ได้นะคะ